สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามากิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูน้ำตกอาหารตามสั่งครัวคุณแอ๋วครับ อยู่ที่บ้านดอนยูงครับเขตอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับติด ถนนนะครับผม ถ้าใครขี่รถผ่านมาทางบ้านดอนยูงจะไปสารคามนะครับ ร้านอาหารนี้ก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับนี่ครับอย่างที่เราเห็นนะครับ อันนี้เป็นทางไปจังหวัดมหาสารคามนะครับ เรียกกันง่ายๆว่าสวนอาหารยูงทองครับนี่ครับติดป้ายไว้ สวนอาหารยูงทอง ตั้งอยู่ที่บ้านดอนยูงครับบ้านดอนยูงเขตอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับผม ขออนุญาตพูดภาษากลางครับเราจะ เข้าไปดูข้างในครับขายก๋วยเตี๋ยวอาหารแนวอื่นก็มีนะครับพวกอาหารตามสั่งพวก กุ้งพวกอะไรก็มีนะครับ พวกแป๊ะซะก็มีนี่ครับติดป้ายสวนอาหารยูงทองคาราโอเกะ มีคาราโอเกะด้วยครับอยู่ในนี้ครับ คาราโอเกะก็มี บรรยากาศร่มรื่นแบบเป็นกันเองครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศเรียบง่ายฮะ นี่ครับต้นไม้ร่มรื่นครับ ใครขี่รถผ่านอำเภอยางตลาดมาทางที่จะไปบ้านดอนยูงนะครับ <laughs> ก็ เหลียวดูฝั่งขวามือได้เลยนะครับ ก็จะเจอครับ นี่ครับ บรรยากาศ เดินเข้ามาดูข้างในครับร่มรื่นครับบรรยากาศ ติดหลังคาไผ่หญ้าครับ นี่ครับผม ก็ เปิดมา20กว่าปีแล้วครับ
21 ปี
21 ปีแล้วครับ นี่ครับเส้นก็จะมีเส้นมาม่า
เส้นเล็กวุ้นเส้นหมี่เหลือง
เส้นเล็ก วุ้นเส้นเส้นหมี่เหลืองก็มีครับ
ก๋วยเตี๋ยว น้ำตก
ครับ ครับ ก็
ราดหน้าผัดซีอิ๊ว
ครับราดหน้าผัดซีอิ๊วก็มี ที่นี่นะครับก็
นี่ ลาบก้อย
มีเครื่องดื่มขายด้วยครับข้างในนะครับ
ลาบก้อย
แล้วก็ มีคาราโอเกะมีลาบก้อยด้วยครับ
มีกุ้งมีปลา มีต้มยำแกงส้มแป๊ะ
ครับบอกกันฟังเลยครับมันเสียงเข้าไปเยอะเดี๋ยวครับ <laughs> ครับผม
จ้ะ แกงส้มแป๊ะซะต้มยำกุ้งต้มยำปลายำรวมยำทะเล
ครับผม
ปิดแมสด้วย เอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับนี่
จ้ะเนื้อน้ำตกเนาะ
ครับเนี่ยน้ำตกก็ได้ครับ ที่นี่มีทั้งน้ำใสผมเนาะ
จ้ะ
ถ้ากินกับเอาน้ำใสก็ได้เห็นว่า
จ้ะ
น้ำใส
น้ำใสน้ำตก
ครับน้ำใสนั่นแหละครับ
เวลาเราไม่บ้านไม่มี
นี่ครับก็มีทั้งเนี่ยทั้งน้ำตกนี่ครับเนี่ย มาแล้ว อันนี้เน้นลูกชิ้นแบบใดขึ้นไหมครับ
ลูกชิ้น เนื้อหมู
ลูกชิ้นเนี่ยได้ไหมครับอ๋อ
จ้ะ
เจ้าของร้านมันก็อยู่บ้านนี่แหละครับอยู่บ้านดอนยูงนี่แหละครับ
อืม
บ้านดอนยูงนี่แหละ
เปิดมา21 ปีแล้วค่ะ
ครับ เขตอำเภอยางตลาดแหละครับ ข้างหลังนี่เป็นห้องพักกันมั้ยคุณแม่นี่
บ่บ้านเจ้าของเองจ้ะ
โอ้เป็นบ้านเองอ๋อบ้านคือหลังนี้นั่นบ่
แม่น
อ๋อ
ห้องลูกชายห้องเจ้าของห้องพนักงาน
อ๋อครับผม
ข้างหลังเป็นห้องนอนครับห้องน้ำ
อ๋อครับ อืม ครับ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ ล่องมาพามากินเมืองครับกันแวะผ่านมาครับแถวบ้านดอนยูงครับ
ขาย
ทางสิไปทางมหาสารคาม
ต้นไม้ให้แน่บอนสี
เออ
หลายๆคันอยากได้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเบิ่งฝั่งขวามือครับจะติดป้ายเห็นป้ายอยู่ครับ อันใดคุณแม่ครับ
มีพันธุ์ไม้ขายพร้อม <laughs> แม่นพวกบอนสีพวกหยัง
อ๋อพันธุ์ไม้บ่ครับ โอ้พันธุ์ไม้ก็มีขายครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
แม่น บอนสีไว้
<coughs> ครับครับเดี๋ยวถ่ายให้ครับ โอ้ขายพันธุ์ไม้พร้อม
แม่น
ครับ <coughs> อันนี้เพิ่งขายครั้งแรกครับคุณแม่ก๋วยเตี๋ยวนี่
แม่น
ตะกี้ขี่รถผ่านมาพอท่านเห็นขายด้วยเนาะ
แม่นตะกี้บ่ทันได้ขาย
ครับผม
แต่ว่าคนเงินน้อยก็เฮ็ดตามเงินคนนั่นใช่ไหม
ครับ อืม อืม
เอาน้ำใส่เนาะ
ครับน้ำใส่ ครับ ครับ
ยัง
โอ้ยเนี่ยค่ะ
<coughs> ครับ <laughs> ไม่เป็นไร
เมายานี่ แม่ซุ่มยาบ่คนซุ่มนี่
ครับ
โอ้แม่ผู้ปรุงเข้มเด็ก คอยสดคอยสด
น้ำใสครับ
บ่มันสิเบิดเร็วคนมันเข้มที่ละ
เอาน้ำใส่อีกบ่
บ่ยานเบิดเร็วนะ
พริกหนาเพชรครับขนาดครับลูกพริก
ผมนั่นผู้ปรุงเข้มอยู่ผมว่าเข้มอยู่
ผมบ่ฮู้จักหยัง
เข้มอยู่เข้มอยู่ผมบอกอยู่ว่าเข้ม โอ้ยไปเอารูรถด้วยกัน
ตาผาเราแล้ว
เส้นนากินครับ
เย็นเย็น ใจมัน น้ำตาผาเรา โอ้ยมาดูรถอยู่พยาบาล อยากเข้มอยากจาง
มึงเข้าใจไหม
แต่ผมดื่มมา
ติดไล่เนี่ย มันลูกหลานเขา มันมาตัวตบเขา ไม่หยิบยัง ตำบลยางตลาด20หมู่บ้านเขาคงจัก
สอดจังหน่อยครับ
หาจังไหมแล้วตรวจสอบลูกหลานนี่กัน
อยู่ถ่ายไม้ไปบ้าน ถ่ายไม้ถ่ายไม้กินเขาครับ รู้กัน ไม่ใช่ว่าที่รู้ผมอยู่ที่คุณ
มันขัดเปรี้ยว คุณมีมารยาทถูกยา
ไม่เอาโดยข้ามหาโทษหาหน่อยไม่ไล่เขาอยู่ใจด้วยไม่เบื่อนั่นแหละ เดี๋ยวไปคอยให้เจ้า มันขึ้นมาหาเจ้าซะ โอ้เรื่องมาเล่ามันดอกมันขึ้นมาหา เรียนไปทางอื่นไปเรื่องว่าได้จับนี่
อ๋อจะขโมยลูกหลาน
กินหน่วยใหญ่โพดครับ
เออ
แบบ หยาบดี บรรยากาศนี่มันเรียบง่ายครับ ก็ ร่มเย็นดี ทำให้นี่เย็นเจี๊ยบเลยครับ
ลูกหลานเขาอีหลีก็โอเค สนับสนุน ส่งเสริม
ถือว่าเป็นน้ำดีๆนะมัน ละไล่ของเรือ อ่านได้บ่นั้นบ่ได้หนังสือเลย อ่านได้บ่
เลือกตั้งนายกอบตเลือกตั้งเรียบร้อยครับ
ยาเรื่องตัวผู้ธรรมดา งูหักงูแง
ท่านตายแต่มันนั่งอยู่ เป็นไรน้ำพญยังพญมีเรานั่งอยู่
อาจารย์บ้านผมเล่าสมัครอยู่ <laughs>
หมู่11 บ้าน
ผู้เคยสอนโรงเรียนบ้านผมครับ เราก็สมัครเป็นนายกอบต
อะไรพญมีพญมีวันนั่งท่านตาย
เพิ่นก็เคยสอนผมอยู่โรงเรียนครับ ผู้สมัครนายกบ่หลายครับ ปีนี้ ก็3 คน
นั่งอยู่
2-3 คนครับ
อยู่คนว่าไป
นอกจากนั้นก็สมัครเป็นสมาชิกอบต
ยังไงเรื่องเที่ยงเราอย่าง
ผู้ที่สมัครเป็นนายกอบตหน่อยๆคนหนึ่งครับ มี2-3 คนหนึ่ง
ตามอยู่แค่ เราเป็นอะไรงานที่ เรางาน เรางานงานงาน งาน พอเราเป็นอะไรเนี่ย เรางานที่งานนี่งาน เราเล่าเนี่ย ว่าเดี๋ยวที่เขา
จัก
จัก เรียนบัวได้มาผู้เบาผู้ไป นั่นแหละ ไปยังปี
มาพอเย็นเราก็ต้องให้กัน ไปเราคงมา
ก็มีน้ำตกเดียวแต่ว่าเอาน้ำใส่
เท่าไหร่
ข้างหลังถัดไปเป็นบ้านครับ บ้านเพิ่นอยู่นี่ครับ อยู่นี่เป็นขายหอดต้นดอกไม้เด้อครับ ต้นดอกไม้
มื้อนั้นพอสาม
เขาเรียกต้นหยังครับคุณแม่ครับ
ก้อยสองถุง อุ้ยก้อยหิวเขา
เดี๋ยวจะมาจับแล้ว ร้านมา
ก้อยหิวเขา
ลูกหลานมา
เอาก้อนนึงไปกินแก้มเขาแม่เอา
วางอารมณ์
แซ่บที่เดียว นะ แต่มันเผ็ดนะ แซ่บอยู่แซ่บ ก้อยก็บอกให้ท่านดู แซ่บอยู่แซ่บ
ครับมัดครับ <laughs> นี่ครับ นี่ดอกไม้ขายความนี่ครับต้นที่ขายมาเพื่อเนี่ย ดอกไม้ที่ขายบ่ เขาเรียกต้นหยังครับนี่ บอนสี ครับต้นดอกไม้ต้นบอนสีครับนี่เพิ่นก็ขายอยู่นี่ ผู้ใดมาซื้อเพิ่นก็ได้ครับเพิ่นก็ขาย นี่ครับบรรยากาศครับ หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่ครับแถวหลังบ้านเป็นจังซี่แหละครับเฮียนเพิ่นแหละครับ นี่แหละครับผม ครับ บรรยากาศ อาจจะมีปลามีอย่างน้อยครับแถวนี้แต่ว่าก็ร่มรื่นดีครับผม ต้นไม้ร่มรื่นดีครับ